รีวิวชุดโหลด 2 นิ้วกับรถ Mitsubishi Pajero Sport พี่ในคลิปรีวิวนี้จะมีบอกครบเลยครับว่า 7,000 กว่าบาทเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยครับก็จะเป็นโช้คแกนใหญ่พิเศษ 20 มิลลิเมตรบวกกับไอ้โช้คตัวนี้ครับมันเป็นโช้คโหลดครับพี่ใส่ปุ๊บโหลดทันที 1.5 นิ้วครับผมโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนสปริงเปลี่ยนแค่โช้คเท่านั้นเพิ่มความแน่นของช่วงล่างและได้ทั้งทรงโหลด 1.5 นิ้วด้วยครับ สปริงแบบ progressive ครับ feeling ที่ออกมาเนี่ยครับก็จะไม่ได้แข็งกระด้างน้ำหนักกำลังดีครับสำหรับสปริง progressive ของ ตาต้าโช้คอัพชุดนี้โช้คตัวนี้เนี่ยครับมันเป็นโช้คแกน 20 มิลที่เราปรับน้ำหนักมาพิเศษครับพี่เป็นรุ่น S นั่นเองครับผม 120 แล้ว เป็นไงบ้างพี่
เมื่อกี้ถ้าวิ่ง120แล้วช่วงกระโดดแล้วมันลงรถมันจะเอียงๆแต่นี่อาการน้อยมาก
ครับ
เพราะว่าถ้าเป็นเดิมๆนี่มันจะ รถมันจะเอียงๆโยนหน่อย